พ่อใหญ่ยิน เจ้าเป็นอิหยัง เจ้าคือกังวลคักแท้
กะจั่งว่านี่ล่ะ ไปหาหมอมามื้อเช้านี่ เขาบอกให้กินน้ำฮ้อน บ่ต้องใส่อิหยังซั้นเด้
เอาแล้วเจ้าคือบ่กินบัดนี้
กะจั่งว่านี่ล่ะ มันกะยังเหลืออันหนึ่งเด้
เหลืออันหยัง
นี่เด้ กางเกงในนี่เด้
โอ้ย พ่อใหญ่ยิน ความหมายหมอเพิ่นบ่ได้ว่าจั่งซั้น
มันว่าจั่งใดอะ
เขาให้เจ้ากินน้ำฮ้อนเปล่าๆ บ่ต้องใส่น้ำขิง บ่ต้องใส่น้ำเกลือ บ่แม่นบ่ให้เจ้าใส่เสื้อผ้า พ่อใหญ่ยิน
ติ
อุ้ย
กะจั่งว่านี่ล่ะ มันสิดีบ่ มันสิแม่นบ่ล่ะ กะจั่งว่า